อบ
จึง
เช็คทดสอบ
เดี๋ยวนี้มันกล้าอุ้มเว้ย
โอ๊ยมันแข็งแล้วไง
เช็คทดสอบ 3 4
แข็ง
อุ้ย อุ้ย
เนี่ยพ่อมา
พ่อมา
พ่อมาแล้ว
เช็คทดสอบ
จึง
เช็คทดสอบ
เดี๋ยวนี้มันกล้าอุ้มเว้ย
โอ๊ยมันแข็งแล้วไง
เช็คทดสอบ
แข็ง
กล้าอุ้มเหรอ
3 4 5
จับอย่างงี้จับอย่างงี้เออจับอย่างงี้เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะเต็ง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 
เช็ค เช็ค ปล่อยเพลง เช็ค
เต็ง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 ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
มันชอบเต้นมันชอบเต้นไม่เต้นไม่เต้น
อะน้อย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 
เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ3 4 5
น้อย
สวัสดีครับ
เอออะน้อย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 
เช็คทดสอบ
อ๋อ
3 4 5
น้อยน้อยน้อย
เช็คทดสอบ
อะน้อย
ทดสอบ
ยืนเลยยืนเลยอ่ะ
3 4 5
ยี่บ่าลำน้อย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 
เช็ค ทดสอบ 3 4
ลำ
เธอนั่นเลวมาก
5
ลำสูงลำสูงเฮ้ยลำสูงดิลำสูงยี่บ่าลำสูง
เจ็ สวัสดีครับ
น้อย ลำสูงยี่บ่า ลำสูงน้อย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 ลำสูง
ทิ้งไป ทิ้งไปเร็วเดี๋ยวคัน
ลำสูง น้อยนี่โอ้ลำสูงลำสูงนี่
ทิ้งเลย ทิ้งเลย ทิ้งเลยทิ้งไป
โดโดเยอะโยโยเยอะเยอะ
ทิ้งไป
นี่
เออลิ
เออขายลิฟต์
ไง
ปโนออนโห
ระวังโดนหน้าตัวเองนะ
ถือลิปโนออนถือลิปโนออนเหรอลูก
เฮ้ยทำไมจะเฟี้ยงทิ้งหรืออะไรเนี่ย
เจ็ด
เฮ้ยอย่าปล่อยดิ ปล่อยทำไมเล่ายี่บ่าถือไว้ก่อนแป๊บนึง
ออก ออก
ยี่บ่าถือไว้ถือไว้
น้อยน้อย
จ้า
เช็คทดสอบ
น้อยน้อยน้
เช็ค
นี
อย่
ออก
น้อยน้อย
จะทาเขาจะทาเขาจะทาปากนะเห็นไหมนะเขาจะทาละ
ออก ออก
เอา
โอ้ย
ออก
ทิ้งอย่างเดียวเลย
เช็ค
ไม่เอาอะ
ทดสอบ
ของดีๆอะลูกไม่เอาของดีๆแล้ว
แจ็คก็ชุดอะไรดอกนี่
เช็ค
ย้ำไง กระต่ายน้อยไงไม่เห็นไหม
เอาตัวว่าปล่อยนี้หน่อยนึงสี่คนพ่อแม่ลูก โอ้โห อะไร
ได้เอวลอยเร็วเนี้ย
เล่นแต่เว้ย
นี่ไงยาง
ร้องเพลงอะไรมาอีกแล้ววันนี้ เต็ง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 
แม่ สวัสดี สวัสดีจ้า
อันนี้แหละ วันนี้ร้องเพลงไวด้วยเพลงนึง เดี๋ยวเพลงช้าไม่ต้องออกนะเดี๋ยวออกไปเต็ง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 เลย
เต็ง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 
เช็คทดสอบ
นี่ร้องสองเพลงเหรอ
เช็คทดสอบเรา
กูต้องร้องอีกเพลงนึงเพื่อให้มันเต้นอ่ะ
สวัสดีครับ
ชีวิตอะกูร้องอันเดียวมาเป็นปีอะ
สวัสดีครับ เช็ คสวัสดีครับเนี่ยได้เลย
ยืนได้ป่ะยืนได้ป่ะ
เดี๋ยวโกรธกูอีก
ทดสอบ
ยืนทีบเลยทีบทีบไว้
เช็คทดสอบ3 4 5ทดสอบ ดีครับ
เสกลูกเสก เพียงเพียงเพียงลูก
น้อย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  น้อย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 เออลองอะไรลูกอ่ะน้อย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 
ถ้ามีผู้ชายอะลำมาทั้งวันเนาะ
น้อย น้อยน้อยโอ้ยหยิกทำไมอ่ะหยิกทำไมอ่ะ อ่ะน้อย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 
ถ้ายี่หว่าเป็นผู้ชายกูว่าได้ลำมาทั้งวันอะ
ดูมันหยิก
ดีดดิ้ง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 
จะไปเปล่า
เอามา เอาบักกะบึงเอาบักติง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 อ่ะดิงดิงดิง
ฉีดยาไม่เป็นไรเลยบอกดิ
บ้า ขวัญเอายางมันนึงดิ
ร้อนเหรอลูก เริ่มร้อนเหรอลูก ไป
น้อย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 
น้อยน้อย ใช่ค่ะ
น้อยน้อยน้อย
ทุกคนอย่าดูเพลินนะคะ ช่วยกันปิดด้วยนะจ๊ะ น้องกิฟน้องพลอย น้องเก๋ เรียกกันมาเลย พี่ดวงสวัสดีค่ะ
Check
มีชุดออกแขกค่ะยี่หว่า
one one
หน้าเหมือนกันเลยใช่
two
เหมือนปะ
Check one two ทดสอบ
ดูมันหาซื้อใจไปทอด
Check one two ทดสอบ เช็คเช็ค
เหลือสองคนแม่ลูกว่ะ
เช็ค ทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ เช็คทดสอบเช็ค
ทุกคนวันนี้พี่กำลังใจให้หนูด้วยนะคะเดี๋ยวยี่หว่าทำการแสดงด้วย
เช็คทดสอบเบาใต้ฟิวหน่อยไหม เช็ค
หนูทำการแสดงด้วย
ใต้ฟิว
กำลังใจให้น้องได้นะคะ
เช็คทดสอบ เช็ค
น้องขาดไม่เยอะหรอกน้องขาดอีก53แดง
ระวัง
ชาเลน55แดง
น้ำมันระวังนะ อุ้ยมันเย็นไปหรือเปล่าก็หอมเอาแผ่วๆ
เช็ค
ไว้นี่
เช็ค
น้องเย็น
ระวังมือลูก ระวังมือเขาหอมอ่ะ
อะเต็ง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 
3 4 5
ฮับ เต็ง
3 4 5 เจ็ด
เต็ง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 
เช็คทดสอบทดสอบ3 4 5
เต็ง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 
เช็ค เช็คทดสอบ
เต็ง
เช็คทดสอบ
เต็ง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 
เช็คทดสอบ
เต็ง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 
เช็คทดสอบ
นี่หว่า
3 4 5
ตาเป๋ว
4ทำไมเบาใบนี้มันเบากว่าใบนี้
นี่หว่าขี้เหรอหรือ
เช็คทดสอบ
ทำไมมันเปียก
เช็คทดสอบ
อะไรอ้วน
เช็คทดสอบเช็คทดสอบ เช็คทดสอบ
เฮ้ย
เช็คทดสอบ
ไหนทำให้ตาดิ
ทดสอบทดสอบ
หมาเฮ้ย เฮ้ย
เช็คทดสอบ
อากิมีไฟอะ
เช็คทดสอบ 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 เช็คทดสอบ3 4 5 3 4 5
ใช่เลยค่ะ53แดงใช่ไหม อะไรลูก จะเดินแล้วนะ จะเดินแล้วนะ
อยากเดินแล้ว
เดินแล้วนะ
ไปเลยไปเลย ลูกมันดึงคาดผมลงแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย ลูกดึงคาดผมออกแล้วน่ะ นวล มันดึงคาดผมออกแล้วน่ะ แม่มันมัวแต่คุย
เช็คเช็คเช็คทดสอบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เช็คทดสอบ
ค่ะ
เช็ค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  เช็ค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 
โอ้ย ทำ
โอ้ยมันทำหมดวันเลยจีบนิ้วสองข้างเลย หน่อยหน่อย
รับโชว์แม่นุ่นกันแล้ว
เช็คเช็ค
เขาหอมบางไร
เช็คเช็คเช็ค
มาเป็นกำลังใจนะคะอีก54แดง
มาเพื่อนใจมาเพื่อน
เดี๋ยวมันก็หายไปค่ะแมงแป๊บเดียว ระวังอยู่ค่ะระวังให้อยู่เอามุ้งมาเอามุ้งมาก
เต้นปะเนี่ยวันนี้ป้าร้องเพลงไว เต้นอีกแล้ว ป้าร้องเพลงไววันนี้
เอาป้าเอา
เช็ค 1 2 วันนี้
ไม่อ่ะ ทำไมล่ะ
เพลงไวเพลงเร็ว